สวัสดีครับ วันนี้พามาชม เชื่อมโครงหลังเทอร์โบนะครับ ทำให้เสียงวีดเพิ่มขึ้นนะครับ จุดน้ำเงินนะครับที่เราจะทำการเชื่อม แต่ผมไม่แนะนำนะครับว่ารถที่ บูทเยอะๆหรือว่า รถที่ใช้กำลังเยอะๆนะครับ พอเราเชื่อมไปแล้วมันจะไปอั้นลมไอเสียออกนะครับรถวิ่งไม่ออกได้เลยนะครับ รู้สึกได้เลยนะครับเพราะว่าผมลองมากับตัวครับ แต่นี้มันรถใช้งานครับรถไม่ได้ใช้กำลังอะไรนะเน้นเสียงครับ นั่นนะครับ ช่องนั่นนะครับ เห็นไหมครับระหว่าง ขีดสีน้ำเงินสองขีดนะครับที่เราจะทำการเชื่อมกัน อุปกรณ์ก็บ้านๆครับ สว่านแล้วก็หัวบอสครับเราไม่มีแท่นกลึงเหมือนเขา ก็หัวเชื่อมนะครับ ลวดเชื่อม เชื่อมไฟฟ้าธรรมดาเนี่ยครับ งาน ดี ไอ วาย ครับ แล้ว ผมแนะนำนะครับลวดเชื่อม ไม่เป็นลวดเหล็กลวดเชื่อมเหล็กหล่อจะดีกว่าครับเหล็กหล่อหรือลวด แอล บี นะครับเพราะว่า เราโครงอันนี้มันคุณสมบัติมันแข็งนะครับ แข็งเมื่อเราเอาเหล็ก ลวดเชื่อมเหล็กเหนียวไว้เชื่อม ทำให้การเกิดการร้าวหรือว่าชำรุดได้นะครับ แนะนำนะครับเป็นลวดเชื่อมเหล็กหล่อหรือว่า ลวดเชื่อม แอล บี จะดีกว่านะครับ ครับ <coughs> เดี๋ยวผมเชื่อมเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะ ถ่ายดูอีกทีนะครับ ครับ นี่ครับเชื่อมแล้ว อ่า เดี๋ยวไปเจียร์ต่อนะครับ นี่ครับเจียร์เสร็จแล้ว เดี๋ยวไปใส่ฟังเสียงกันครับ นี่ครับประกอบเสร็จแล้ว ตัวรถไถครับ เครื่องสิบแปดแรง เดี๋ยวฟังเสียงครับ เน้นเสียงครับไม่เน้นกำลัง
ได้ครับ เนี่ยเนี่ย เร่งเครื่องให้หน่อย
โน้นเนี่ย ได้ครับ อันนี้ครับ